สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาตัดกล้วยไร่ปลาไหลนะครับ อยู่ บ้านนาการนะครับ กล้วยสายพันธุ์บ้านปลาไหลเขาจะเป็นกล้วยสายพันธุ์ปากช่อง ห้าสิบ นะครับ เป็นกล้วยไส้นิ่มนะครับ ใครที่ต้องการหรือว่ากำลังจะปลูกกล้วยนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ กล้วยพันธุ์ปากช่องนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ดีนะครับ ก็ ถ้าเกิดจะทำน้ำหนักก็สายพันธุ์นี้เลยครับ ปากช่อง ถ้าเกิดงามๆเลยที่ผมเคยมาตัดนะครับ ก็จะอยู่ที่เครือหนึ่งก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ หวีนะครับ หรือถ้าเกิดชั่งเป็นกิโล เครือหนึ่งก็ อ่ายี่สิบอัพนะครับ ยี่สิบโลขึ้น ข้อดีของพันธุ์ปากช่องนะครับ คือไส้นิ่มนะครับ แล้วหวีหนึ่งจะมีลูกเยอะนะครับ มีถึงอ่า ยี่สิบลูกถึงยี่สิบสองลูกเลยนะครับ ถ้าเกิดงามๆนะครับ ต้นสายพันธุ์ปากช่องเนี่ย เขาจะแตกต่างกับพันธุ์มะลิอองนะครับ ปากช่องเนี่ยเขาต้นเขาจะสูงนะครับ เขียวแล้วก็สูง ก้านยาวใบเขียวนะครับ แต่ช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ย กล้วยแต่ละพื้นที่นะครับ จะเป็นกล้วยกระทบแล้ง จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ต้องรอให้พ้นหนาวไปก่อน ก็จะงามเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ต้องการ หน่อกล้วยพันธุ์ปากช่อง ห้าสิบ นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ หรือทักแชทมาได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่หน่อแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมาขุดเองก็หน่อละสิบห้าบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นหน่อที่ขุดไปแล้วก็สามารถปลูกตั้งตัวได้เลยนะครับ ขอแนะนำนะครับ สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ ย่างอร่อยนะครับ ย่างกล้วยอร่อย แล้วก็เนื้อไม่แข็งนะครับ เปลือกบาง นะครับ ยังไงผมก็ ขอตัวลาไป ตัดกล้วยก่อนนะครับ สวัสดีครับ